มา ไปแล้วเดี๋ยวเราตื่น
Such a beautiful food for me.
ของแท้ต้องปากจุลูนะคะ
Farfalle mean butterfly.
เนี่ยมาจาก เห็ดรถบ้านใส่กุ้ง
อยู่มือหัวใจอ้ายเหงา มาอุกอังเอาเศร้าน้ำมาหัวใจ เศร้าแล้วสิเฮ็ดจังใด ที่เป็นสิตายคล้ายคนติดยา รอยยิ้มของเจ้าเป็น
โดนเจ
มาคอยสะกิดใจทุกเวลา
anything
เมื่อใด
Anything
ฉันบ่เห็นหน้าห่วงปานคนบ้าย้อนว่ามักสาว
It's okay.
มาแบบชุดนอนเหมือนเดิมนะคะ ชุดนอนก็มีอยู่สองชุดกลับไปกลับมาอยู่แหละ แล้วไอก็จะอาบน้ำวันนี้ไอจะจุพาพี่น้องกินนะคะ Simple but yummy.
Yeah, sure.
You love me
Little more.
More.
Little, little.
You can eat ช้างโน ปะ
Ça va, ça va.
สวัสดีครับซะ
Oui, oui.
You can eat ช้างเหรอ You know you can eat two three four five six.
Yes.
Different เนาะ พาร์เมซานเล็กน้อยนะคะ Parsley.
Yeah. Perfect.
คุณจอน your food ready นะคะ
Eh là là, I am lucky, huh?
Enjoy your
Curious as usual.
Okay, enjoy your food.
Let's see. Mm. Ah ouais.
Say true.
A little bit spicy. It's you. You put some.
No, they have some chili in the sauce.
Yeah.
อร่อยไหมคะ
Yeah.
Tasting good.
All right, tasting very good.
Thank you KPP ก่อน
What do you say?
Thank you KPP for cooking.
Thank you, my darling, for cooking such a beautiful food for me when I am very hungry. Mm.
C'est bon?
Yeah, très bon.
C'est bon?
Excellent. Made with love, huh? Not with noodle.
เค็มกุ้ง
Mm. Yep.
บ๊ายบาย
Bye bye, Piancha.
ไว้กำลังโต กินแล้วก็นอน เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องไปกินข้าวเด้อจ้ะ ไปให้นอนหลับ ไปแล้ว เดี๋ยวเราตื่น อันนี้เป็นเนื้ออิตาลีนะคะ นี่ คืออยากกินจุมื้อนี้นะ นี่นะคะ ต่างชาติเพิ่นก็สิกินใส่ซอส เป็นชีส แล้วก็น้ำมัน ข้อยกินใส่แจ่ว บ่มีเพี้ย เป็นแบบนี้นะ ไอซื้อมาสองแพ็ค 5 ยูโร 5 ยูโร 19 เซนต์ ก็ประมาณ 200 บ่ ฮอดอยู่บ่ 180 ซะ ข้อยกะบ่เป๊ะเด้อจ้ะ ถ้าจับผิดข้อยเรื่องเงินนี้ จับผิดได้หมดมื้อ เพราะว่าข้อยกะบ่ได้ มา มา ข้อยแกะก่อนเด้อ ออกมากล่องเดียวก่อน หนึ่งกล่องมีสองแพ็ค ปีนี้ข้อยเป็นปอบเลย ข้อยเว้าเลย ปีนี้ไอสิติดคำว่าข้อยเด้อ ไอเว้านำลูกไอนะ จนติดข้อย ข้อย อีหลี แค่ปรับกล้องนี่ข้อยจนเซาหิวข้าวแล้ว แต่ดิดดำ ข้อยสิมักติดคำว่า ข้อยกับยาย ข้อยเอิ้นกับลูกข้อยหั้นนะ มื้อนี้สิเว้าพื้นเรื่องพรหมลิขิตให้ฟัง แล้วข้อยปอกนี่ก่อน ผู้ใดอยากงาม ผู้ใดถ่ายท้องยาก ดีท็อกซ์เด้อยายเด้อ 179 บาทนี่ สมุนไพรออร์แกนิกทั้งนั้นเลย 12 ชนิด จวดจ้าดนะคะ ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ ดีท็อกซ์ก็คือดีท็อกซ์เด้อ ดีท็อกซ์คือล้างลำไส้ให้สะอาดนะคะ หน้าขาวใส พิงๆ คืออายก็ต้องเป็นครีมพีออร่าไนท์นะคะ คือแต่ก่อนนี่อายสิเป็นสิวขึ้นหลายเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ร่องรอยเนาะ ก็ค่อยๆ รักษาไปเด้อ ชุดละ 350 บาท เป็นครีมกลางคืนเด้อยายเด้อ ค่าส่ง 50 บาท 400 เซตหนึ่ง อบแห้ง ขนมจีนอบแห้งข้อยก็ขาย สี่ห่อ 100 ยาย น้ำนัวกะปิ น้ำปลาแดกอะ สามห่อ 100 คอนแทคข้อยมาได้เลย เจ้าอย่าโทรมาเด้อ มันเป็นโรมมิ่ง มันแพง เดี๋ยวข้อยสิถิ่มไลน์ให้เด้อ ทิ้งไลน์ให้นะคะ 12345KPP นะคะ เดี๋ยวข้อยปอกก่อน ของดำ กินกับอันนี้เข้ากันขนาดเลย กับผัก กับปลาแซลมอนแห้งเข้ากันคัก มา บัดนี้ ของดำ ถือไว้นี่เนาะ คำแรก บ่มีเพี้ยแหม ไปซื้อร้านไทยก็บ่มี รอบก่อนไอ้กินสองห่อเนาะ ไปก็บ่เป็น กับซีฟู้ดได้กว่าเอาสิว่าเรื่อง พรหมลิขิต ของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ เขาเจ้าถามเขาว่าเจ้าคือเอาผัวเฒ่าแท้เขาว่า เขาเจ้าลิขิตมาแล้วยาย เขาเจ้าลิขิตมาแล้ว แต่ข้อยก็อยากได้โรนัลโดพุ่นละ แบ็คแฮมพุ่นละเนาะ พ่อใหญ่เนาะ เพิ่นบ่ฮู้ว่ากินเนื้อดิบแม่นนะ ไอ้บอกให้เพิ่นซื้อเนื้อแบบที่เขาจะเฮ็ดสเต็กเพิ่นบอกเซาๆๆๆเพิ่นว่า บางเทื่อ เพื่อสิตั้งกล้องได้ข้อยอิ่มก่อน เฮาเฮ็ดบุญนำกันเฮาก็ได้มาเป็นคู่กันหมดเวรหมดกรรมก็ไปจากกัน ผู้ใดเป็นฝ้ากระจุดด่างดำใส่ได้หมดอาจจะเป็นครีมกลางคืนข้างในมีแตงกวาแล้วก็ขมิ้นชันนะคะทาแตงกวาก่อนแล้วก็ขมิ้นชันทับหนึ่งสูตรรับรองเห็นผลนะคะแต่ก่อนพี่น้องก็เสียว่าหน้าอันนี้หมองคล้ำแห้งๆนะ ตอนนี้ก็ทิ้งร่องรอยแค่สิว บนใบหน้านะคะแต่ก็มีร่องรอยนะแต่ว่าดีขึ้นเยอะนะคะทุกคน ถ้าบ่ดีไอ้บ่มาขายดอกดีท็อกคือกัน ซื้อกินเลย179 บาทหนึ่ง อบแห้งนี่ก็เหนียวนุ่มบ่อยากกินหลายเพราะหยังย้านหมดซื้อมาสั่งน้ำปลาแดกมาแล้วนะจ๊ะรอเลยนะคะ เอาแม่นย้าย แซ่บเด้มาเนี่ย ไปบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บไอ้สิว่าพื้นแม่ออนให้ฟังเนาะ <laughs> เพิ่นซื้อหัวแรดิชกับอายอายปลูกเป็นหัวใหญ่เพิ่นสั่งไปหัวนิดเดียวพอดีน่ารักอายเลยบอกว่าแม่ปลูกกินใบก็ได้อายบอก โอ้ ไป ข้อยเจ็บ เพดานปากยังบ่เซาเลย แนวแซ่บๆนะ แป๊บแป๊บเดียว10 นาทีแล้ว เวลากินแนวบ่แซ่บโอ้ยมันคือนานฮอด10 นาทีเด้เพราะว่าได้ อายดอกว่า ครีมรอบเนี่ยขายดีแฮง50ชุดปิว รับตัวแทนนะคะ ซื้อ10ชุดจะคุ้มมาก ไอบอกเลย ของ P Aura Night ใส่ดี ถ้าตามตลาดนะบอกเลยใส่แล้วหน้าดำนะคะ คนที่ไปซื้ออยู่ตลาดแค่100เดียว สุดท้ายกลับมาหา พวกอายนะ อีหลีบ่ได้จกตายายมา ขอบคุณทุกคนเลยจ้า ที่มันบอกว่า ให้น้องอายเอารถคาราวานออกไปสิ คลิปจะได้ไม่ต้องซ้ำกัน ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นยังเมื่อยอยู่ อีกอย่างนั้นมันยังบ่แล้วคักหั้นนะ ยังอยู่แบบเฮ็ดคลิปกินเฮ็ดคลิปหาของป่าอยู่เนาะ ยังไม่ได้ออกไปเลาะจ้า เอาเมื่อเรานี่ขายดีแฮง เอาเขากินหมด อร่อย มาแล้วพ่อใหญ่ตื่นแล้ว อีหยัง พอบ่ พอเนาะ ให้มาสิบ่ย่อยอ่ะเป็นเนื้อพ่อมันนี่ อีกอันนึงอีกอันนึงแซ่บเนาะเห็ดจังใด เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่ม ละลายในปาก อุ้ย ตก แดดออกมาแล้ว ใส่น้ำมันให้เพื่อนนะเพราะเพื่อนใส่แถมมาให้ นี่เป็นรสชีสปกติมันจะมีรสอันนี้นะ รส อหย่างนะ กระเทียม อีหลีต้องกัดกระเทียมแต่ว่ากระเทียมอยู่ในกลิ่นแห้ง ไอ้ตำก็ใส่หลายแล้วเพราะยังเพิ่นบ่มากินกระเทียมแห้งแห้ง กระเทียมเฮ็ดกินน่ะได้อยู่ แต่กระเทียมกินสดนี่เพิ่นว่ากินมันแห้ง คำนี้เพื่อเธอนะ ไว้ ละลายในปาก ขาดอย่างเดียวยังวะ ยังขาดพยาธิ กินกับแจ่วตัวนี้แซ่บกว่าตัวนี้เพราะว่าไอ้บ่มีเพียไหม ดำ เหลือสี่ตอน เขาจะเฮ็ดคำคือซ้ำกับซาบูเลย สามตอนได้นี่นะ เอาย้ายข่อยป้อน ละมุนแฮง ปิดท้าย ปิดจ็อบ ไปค่ะ โอ้ หยด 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 สามแพ็ค พอ เอาอีกสะบอ พอ ไว้กินแลง ไอ้สิบอกว่าอายอิ่มแล้ว ผู้ใดอยากงาม 350 บาท บวกค่าส่ง 50 400 มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ขี้บ่ออกบอกข้อย ผู้ใดขี้บ่ออกบอกข้อย ข้อยมีโตซ่อยให้เจ้า KPP Detox Mrs KPP and Mr Chong อบแห้งก็มี อย่ายุ่งยาก ของแท้ต้องปากจูหลูนะคะ เห็นบ่ น้ำนัวก็มี น้ำนัว น้ำกะปิ น้ำปลาร้า สามห่อ 100 นี่สี่ห่อ 100 เด้อพี่น้องเด้อ ฝากแหน่เด้อจ้า เนาะ อิหยังขายได้ก็ขายได้เป็นเงินเป็น สำหรับมื้อนี้ อายก็ขออนุญาตไปก่อนเด้อ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย